มาแล้วนะครับกับ Z เก้าร้อย SE นะครับ พาไปชมกันนะครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากชุดหน้าก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ มีมือเบรกมือคลัตช์แต่งมาให้นะครับ ปลอกแฮนด์สีแดงนะครับ พร้อมกระจกปลายแฮนด์นะ นี่นะครับ สภาพกริบๆนะครับ กาดหม้อน้ำนะครับ มีมาให้ครบๆสภาพสวยนะครับ นะครับ ล้อแม็กสวยๆนะครับ คอท่อใสๆเลยนะครับ เงาๆนะ เครื่องยนต์สภาพดีนะครับ นะครับ ไม่มีถลอกปอกเปิกนะครับ สวยๆเลย ครับ คันนี้ได้ท่อ เจ พี Racing นะครับ ไทเทเนียมนะ คุ้มๆเลยนะครับ คันนี้ ยางยังเหลือๆนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ มีมาให้พร้อมท้ายสั้นนะครับ ครับ สเตอร์ใสๆนะครับ นี่เลยนะครับ ดีเลย สภาพนะครับ สวยๆนะครับ ครับ ห้องเครื่องด้านซ้ายนะครับ สภาพกิ๊บๆเลยนะครับ คันนี้ ตัวถังนะครับ มีกันรอยมาให้เรียบร้อยนะครับ มาดูหน้าปัดกันดีกว่า คันนี้วิ่งอยู่ สองหมื่นสี่พัน โลนะครับ สตาร์ทให้ฟังนะครับ อ่า ทีเดียวติดเลยนะครับ ทีเดียวติดเลย เครื่องเดินนิ่งๆนะครับ ให้ฟังใกล้ๆนะครับ อ่า เล้าๆเลยนะครับ เสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งนะครับ เบิ้ลให้ฟังนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ